เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ว่า เป็นแล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีทางย้อนกลับได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโลกเลยนะครับ จากหนังสือที่ชื่อว่า The Diabetes Code ของดรเจสันฟุงกันค่ะ เอาละครับคำถามสำคัญเลยที่หนังสือเล่มนี้ตั้งขึ้นมาท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราก็คือ เบาหวานชนิดที่ 2 เนี่ย มันเป็นโรคที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตจริง ๆ หรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเราถูกบอกกันมาแบบนั้นตลอดเลยใช่ไหมครับ คือถ้าเราดูมุมมองทั่ว ๆ ไปนะครับ ก็จะบอกว่าเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังนะ อาการมันจะค่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆ แล้วก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิต แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่า เฮ้ย ไม่จริง เบาหวานชนิดที่2เนี่ย เป็นโรคที่เกิดจากการกินต่างหาก แล้วถ้ามันเกิดจากการกิน มันก็ต้องย้อนกลับได้ด้วยการกินเหมือนกันสิ โอเค ก่อนอื่นเลย เรามาลองทบทวนความเข้าใจแบบเดิมๆ ที่เรามีต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 กันก่อนนะครับ ว่าทำไมเราถึงเชื่อกันมาแบบนั้น เวลาที่เราไปหาหมอแล้วตรวจพบว่าเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือ ในเลือดของเรามีน้ำตาลลอยอยู่เยอะเกินไปนั่นเองครับ คือร่างกายเอามันไปใช้เป็นพลังงานหรือว่าเอาไปเก็บไม่ไหวแล้ว ซึ่งพอเป็นแบบนั้น เป้าหมายการรักษาที่เราคุ้นเคยกันดี ก็เลยเป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ว่าจะด้วยการกินยา หรือบางคนก็อาจจะต้องฉีดอินซูลิน แต่หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราตั้งคำถามครับว่า เอ๊ะ แล้ววิธีนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าแนวคิดหลักของหนังสือเล่มนี้ เขามองว่าน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาครับ ไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงของโรคเลย ปัญหาจริง ๆ มันอยู่ลึกกว่านั้นเยอะ ซึ่งเขาเรียกว่าปรากฏการณ์น้ำล้น เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราต้องรู้จักพระเอกของเราก่อน นั่นก็คืออินซูลิน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าอินซูลินเนี่ยก็เหมือนกับกุญแจที่คอยไขเปิดประตูเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย เพื่อให้น้ำตาลเข้าไปเป็นพลังงานให้เราได้ ถ้าทุกอย่างเป็นปกติ ระบบนี้ก็ทำงานได้ดีเยี่ยมเลยครับ แต่คำถามก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าเรากินอาหารที่มีน้ำตาล มีแป้งเข้าไปเยอะมากๆมากๆ จนเซลล์ของเรามันเต็มไปด้วยน้ำตาลแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่ผมมาเห็นภาพชัดที่สุดในหนังสือเล่มนี้เลยครับ เขาบอกว่าเซลล์ของเราเนี่ยก็เหมือนกับกระเป๋าเดินทางที่อัดของจนแน่นเอียด แล้วอินซูลินที่เป็นกุญแจก็พยายามจะยัดน้ำตาลเข้าไปอีก แต่เซลล์มันไม่รับแล้วไงครับ มันดื้อแล้ว นี่แหละครับ คือภาวะที่เราเรียกว่า ภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วมันก็จะเกิดเป็นวงจรอุบาทที่ไม่มีวันจบสิ้นแบบนี้ครับ คือพอเซลล์มันดื้อใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็ฉลาดนะ คิดว่าสงสัยอินซูลินไม่พอแน่เลย ก็เลยผลิตออกมาเพิ่มอีก แต่ยิ่งมีอินซูลินเยอะ เซลล์มันก็ยิ่งดื้อหนักข้อขึ้นไปอีก วนไปแบบนี้เรื่อยๆ จนสุดท้ายระบบก็พังครับ ทีนี้คำถามที่มันน่าคิดมากๆเลยก็คือ ในเมื่อร่างกายมันมีอินซูลินเยอะเกินไปจนเซลล์ดื้ออยู่แล้วทำไมวิธีการรักษาแบบเดิมๆ กลับเป็นการฉีดอินซูลินเพิ่มเข้าไปอีกล่ะครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่ามันก็เหมือนกับเราเห็นขยะล้นห้อง แต่แทนที่เราจะเอาขยะไปทิ้ง เรากลับไปซุกๆมันไว้ใต้เตียงแทน คือมันก็จริงนะครับที่ว่าการฉีดอินซูลินเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะไปบังคับให้น้ำตาลออกจากกระแสเลือดได้จริง ๆทำให้ตัวเลขตอนเจาะเลือดปลายนิ้วมันดูดีขึ้น แต่เคยสงสัยไหมครับว่า แล้วน้ำตาลที่มันหายไปจากเลือดเนี่ย มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ คำตอบก็คือมันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ มันก็แค่ถูกยัด อัดเข้าไปในเซลล์ที่มันเต็มจะระเบิดอยู่แล้วนั่นแหละครับ เหมือนกับที่เราพยายามยัดคนเข้าไปในรถไฟฟ้าตอนเช้าที่แน่นเป็นปลากระป๋องนั่นแหละครับ ผลก็คือ ตัวเลขน้ำตาลในเลือดอาจจะดูดีขึ้นก็จริงนะครับ แต่ต้นตอของปัญหา หรือก็คือภาวะน้ำตาลล้นเซลล์เนี่ย มันกลับแย่ลงกว่าเดิมเสียอีก แล้วที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือมันมีงานวิจัยขนาดใหญ่มาก ๆ ที่ชื่อว่า ACCORD ซึ่งเขาต้องหยุดการทดลองกลางคันเลยนะครับ เพราะไปเจอว่ากลุ่มคนที่รักษาอย่างเข้มข้น เพื่อกดระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ กลับมีอัตราการเสียชีวิต สูงกว่าอีกกลุ่มถึง 22% โอเค ฟังดูเหมือนจะแย่ไปหมดใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อการยัดน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เพิ่มมันไม่ใช่ทางออก แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ แนวคิดนี้บอกว่า ง่ายมากเลยครับ แทนที่จะซ่อนมันก็แค่เอามันออกไปจากร่างกายซะ หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดเลยครับ เลิกโฟกัสแค่ตัวเลขน้ำตาลในเลือด แล้วหันมาสนใจการระบายน้ำตาลที่มันสะสมอยู่ในเซลล์ทั่วร่างกายของเราออกไปแทน และวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปรับเรื่องอาหารของเรานี่แหละครับ ด่านแรกเลยนะฮะ ง่ายมากๆ หยุดเติมของใหม่เข้าไปก่อน ลดอาหารที่จะไปกระตุ้นอินซูลินเยอะๆ โดยเฉพาะพวกน้ำตาล ของหวาน น้ำอัดลม แล้วก็แป้งขัดขาว อย่างเช่นขนมปังขาว ข้าวขาว แล้วก็หันไปกินอาหารที่มาจากธรรมชาติให้มากขึ้นครับ พวกผัก ไขมันดีๆ โปรตีนดีๆ แล้วก็มีอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมาก ก็คือการทำ IF หรือ IntermittentFasting ครับ ซึ่งมันไม่ใช่การอดอยากนะ แต่เป็นการเว้นช่วงการกิน เพื่อเปิดโอกาสให้ร่างกายได้สลับโหมด ไปใช้พลังงานเก่าที่เก็บสะสมไว้ในเซลล์ ออกมาเผาผลาญทิ้งไปบ้างนั่นเอง พอเราเริ่มจัดการกับต้นตอของปัญหา ซึ่งก็คือภาวะน้ำตาลที่มันล้นเกินในร่างกายได้แล้วเนี่ย แนวคิดนี้ก็ยืนยันเลยครับว่าเบาหวานชนิดที่2เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโรคที่เป็นแล้วไม่มีวันหายอีกต่อไป มันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายที่สุดเลยครับ ก็ในเมื่อโรคนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากอาหาร ทางแก้ของมันก็ต้องอยู่ที่อาหารเช่นเดียวกัน มันมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันก็เหมือนกับเวลาที่น้ำท่วมบ้านนะครับ เราคงไม่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาวิทน้ำถูพื้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่เราทุกคนจะทำก็คือ ไปหาให้เจอว่าน้ำมันรั่วมาจากตรงไหน แล้วก็ปิดก๊อกซะ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดต่อครับว่า ถ้าเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นโรคที่เกิดจากการกินทำไมวิธีแก้ของมันถึงจะไม่ใช่การกินล่ะครับ